เอาวางกลางมาเป็นบ่
เอาต้องข้างเราเว้ย
นี่เออข้างนี่ แค่ดีเดี๋ยวมันทะลุหอดกันเนาะ นี่แล้วตุงนี่ละ ตุงนี่ละ
เจ้ากับ มันข้าหลอดไฟนะหลอดไฟก็จังหามาเนี่ยออกมาได้เลย
ขยับออก ขยับหลอดไฟ
มัดมาใส่ต้นน่ะเขายกมาเมื่อวานก่อนเนี่ยพากันหมุนยกต้นปกหญ้าที่ยัง พาไปเบิดนะมุนี่นะ
<laughs>
อันนี้ก็แค่ข้างมันนี่เป็นบ่อนี่ประตู
แมนต้องเทข้าต้องสละ ต้องเฮ็ดก่อน
ข้ามดินแล้วก็เอาเหล็กใส่
แล้วเจ้า เจ้าจะไปขึ้นคานไหมล่ะ เจะมีผัวแล้ว <laughs> เจะมีผัวแล้วเจะขึ้นคานบ่ได้ดอก
ภาษามันก็ไปตอบที
<laughs>
โอ้ยมีผัวสมบี้เหรออันนี้แล้วนะ
ฮะ อี
ไปหยัง
มีเมียกับเมียผู้สมประกอบ
นั่น
เท่าไหนเมียดีแล้ว
เอาบัด เอาบัดเนี่ยเอา
มีเลือดประเสริฐศรี
เออเอา
หัว
<laughs> อ่านปากเอาเด้อ เอฟ ซี เด้อ อ่านปากเอาเด้อบัดนี้เด้อ
โอ้คนนี้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ระวังป่ากันเด้อผัวน่ะ
ที่เราไม่ปรากฏน้ำปรากฏ
งั้นนายขึ้นมา
เออเอาครับผมเอาบัดนี้เอามันมาคุมงานนะ
น้ำปรากฏน้ำ
มันมาคุมงานกันแล้ว
ป้าไปคุยไปคุมที่ทางข้างเขาสกลนครนะ
นี่แหละก็ปล่อยมันสูงบัดนี้ปล่อยมันสูงเฮ็ดโค้งมันไหม ข้างข้างในเป็นอุโมงค์ไหมป่ะ
ดูที่รักษา ขวดหนึ่ง น้ำยี่ห้อตาจริงเลย
นี่ครับผม อันนี้ก็เป็นซุ้มประตูนะครับผมเราสิเฮ็ดซุ้มซุ้ม จักซุ้มอีหยังเล่าโบ <laughs>
ซุ้มประตูซุ้มเฟื่องฟ้า
อ๋อซุ้มประตูซุ้มซุ้มเฟื่องฟ้า
ต้องทำซุ้มยาวมาจากตรงโน้นนะคะ
เออ
ยาวมาจากตรงโน้นนะ
ต้องให้เจ้าต้องให้เล่า
ยาวมาโน้นยาวมา
เจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวป้า
ฮะ
เจ้าต้องให้เล่าไปยกต้นเฟื่องฟ้ามาให้เบิ่งก่อนสิตั้งยังไง
แล้วจะติดตั้ง
เออนั่นแหละ
แล้วก็
เราก็ เอฟ ซี ขึ้นบ่ออกเลยนี่
ให้กันบอกก่อนแน่เลยมันยาวสองเทื่อเลยนี่
<laughs>
เอาไปจากตรงโน้นนะยาวมาทางนี้เป็นเป็นทางเดินเป็นซุ้มทางเดินเครื่องฟ้านะคะทุกคนแล้วก็
เออ
ยาวมาทางนี้
มันนี่เฮ็ดเป็นทางยางได้ครับบัดนี้มองนี้ครับผม ทำเป็นซุ้มทางเดินนะ นี่ครับผมซุ้มเฟืองฟ้าก็คือเฮ็ดให้มันโค้งแล้วมันคุมนะครับปล่อยให้มันยาวๆไว้อย่างเงี้ยปล่อยให้มันยาวๆไว้อย่างนี้นะ ปล่อยมันยาวๆนี่ปกติเฮ็ด ทำอะไรให้มันนะ เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดห้าวไว้ให้มัน ทำฮาวไว้ให้มัน เฮ็ดฮาวไว้ให้มัน นี่ครับให้มันเป็นซุ้มประตูโค้งๆสิแหละ โค้งๆแบบนี้แหละพูดแล้วยางมากหรอพูดนะ บ่บอกครับ บ่บอกครูต่อสู้ได้เดี๋ยวง่ายๆได้เดี๋ยวนี้ เออ เออสิว่าบอกครูต่อสู้เองได้เดี๋ยวนี้
โอ้เจาะหลุมตัวภาษา
อืม ฮะ อ๋อ เขาเจ้าก็สิบ่ลักบาทไปดอกมั้งก็สิบ่ได้บิณฑบาตไปดอกนะ เออมันสิลักมันก็สิบ่ลักไปบิณฑบาตดอก ฮะ
มานางมานางก็จะซ้ำอีกทุ่ม
ให้คอยนั่งบ่ โอ้สุ่มยัง
เขาจะ
เจาะหลุมปลูก
เอาถือก่อนนะ
ต้นไม้
หายแล้ว มันหูอะไรเทศทุ่มไหน
โอ้อันนายแบบบ่นี่ คืออยู่บ่เนาะบาทนี่เนาะ
จับไปแล้ว จับไปมันนั่งข้างกลาง
โอ้ยนายแบบบาทนี่โอ้ย
จับจับจับเทศสุ่มในบ้านจับให้โค้งๆเด้อให้มันเป็นนะ
โอ้นี่ก็ได้เนี่ย
ฮะ นั่งนั่งย่อนั่งย่อนั่งย่อต้องเก้าอี้มันสูงโพด
บ่ล่ะสูงๆไว้จังซี่แหละเนาะเฮ้อ
ฮะ
พี่เดี๋ยวมันก็สิโค้งมาจังซี่แหละเนาะ
ไม่ใช่บอกอ๋อไม่ใช่โค้งสองข้างเนาะ
เอออีกข้างนึงก็ปลูกไว้อยู่นี่หลุมนึง
อ่ามันก็จะโค้งจอดกัน
เป็นรูปหัวใจบ่
แต่เฮิงไปเฮิงไปมันก็จะเป็นเป็นหนาขึ้นหนาขึ้นนั่นแหละ
เป็นซุ้ม
เป็นซุ้มแบบนี้ค่ะทุกคน
ให้
มันจะมีจอดกันตรงนี้นะ
เปลืองเล็กแล้ว เปลืองเล็กเปลืองปูนอีกแล้วไปซื้อเสาปูนมาเสาละกี่บาทเอง
เป็นเล็ก ฮะ
เสาปูน
เขา หาเสาปูนบอก
เอาใส่เสาปูนเหล็กผาดเง่าเลย
บอก
เหล็กผาดเง่าแล้วก็มาดัดโค้งมัดใส่เหล็กมัดใส่เหล็กไว้
แต่ว่าเล็กเส้นโค้งมันจะงามสักหน่อย
อืม
เออก็เหล็กเส้นเหล็กว่องหกหุ่นก็ได้นิ้วนึงก็ได้ซ้ำ
เออเล็กเส้นถ้าเราใส่เสาปูนเล็กเส้นโค้งแวบแวบมาเลย โค้งมาเลยเล็กเส้นแข็ง
มาแล้ว
อืมโค้งเบอร์เด็
หาบอก
มาแล้ว
หาบอกเลยเจ้า
เขาบอกจะโค้งเอาแล้วก็
บ้าเจ้าจะเจ้าจะขึ้นมาแห้งต้นใหม่มันสิบ่ดันเหล็กเจ้าล่มเด้อ
มันแม่ถ้ากระสานแบบนี้พร้อมได้
อ๋อเดี๋ยวเล็กนะสาวเดี๋ยวเล็กไอ้
เขาสาร
ประมาณไหนสองนิ้วก็ได้
เออ
ดัดคือจังตัวหนังสือเขาเนี่ย
เขาเรียกอะไรมันจะห่อนได้
ใส่
เอาตรงๆได้ไหมวะน่ะ
มอน
สารสามเซนนะนะ
เอาตรงๆได้ไหม
ฮะ
คือตั้งเสาไว้แล้วก็ยิ่งเง่าเลย
ตกหลุมด้วยนี่
ยิ่งเง่าแล้วค่อยมาโค้งอันนี้เอา
เอา เหล็ก
โอ้โอ้
เหล็กเหล็กหกเมตรนะแล้วอยากอยากอ้อมลงแบบ
จะไป
เฮ็ดคือเสาหัวเจ้าน่ะตั้งตั้งตั้งไว้ตามระยะแล้วก็เหล็ก
โค้งนะ
แล้วก็เล็กโค้งหน่อยๆประหยัดเล็ก
แลนเง่าเลย สองสองฝั่งนี่แลนเง่าเลย
แบบ อ๋อ คือเอาเบิ้ลอะไรกันนะ
เสาก็จะประมาณสักห้าหกเสานี่ก็ได้
เฮ็ดมาเลยโอ้ยตกใจเลย
ไอ้เส้นเล็กมามาพาดไว้สินะ
เต็มหน้าจอเลยสิ
หัวเสา
เต็มหน้าจอ
ดาบาเมีย
เออ ผู้ดอกอันนี้งามเนาะดอกเฟืองฟ้านะมันดก
มันต้อง ถ้ากับผู้ดีผู้ดีเท่ากันผู้ดีเป็นตะไคร้คนป่าเป็นสุ่มผู้ดีเขา หาผู้สาวแต่งงานผู้ดี
อืม
ออกแบบแล้วออกแบบอีกแล้วประดาออกแบบ
มาทำปีที่เลย
อ้า
อีกแล้ว
ว
จะได้เมียบัดนี้ล่ะ
<laughs> ออกแบบ
โอ้ยอีกปีนึงอีกปีนึง
เออ
ก่อนจะได้เมียย้อนสุ่มประตูเฟื่องฟ้านี่ล่ะ
ปีนึง
เออ
ปีนึงแน่นอน ทำแบบนี้เหมือน
มิ
ประมาณนี้นะคะ
แน่บางอันนั้นก็อยากได้เด้บาทนี่หัน
โอ้ยมันบวชบ่สึก
บากมืดอื้อคืออยู่หันก็อยากได้น้ำเขาได้หัน
อ๋อบักเบื่อเพื่อนบ่
เออ
อ่าลูกชายเจ้ามันบวชไปให้ยังไงเฮ้ย
จ้างไปสอบเบิ่งกองบวชอีหยัง
เข่านาคนะใจจดใจจ่อจากเขาวัดอย่างเดียวเลย
บอก
เดี๋ยว สายไฟกับลูกหมูไว้ก่อนนะ พอดา
อยู่นี่ดิ
พอสายไฟกับลูกหมูขออย่าพูด มันพกไม่ห้างหมดแล้ว
อ๋อ
เราเอามาต่อนี่ พอดีดึงมานี่
อืม ผมเบิ่งนิสัยมันเบิ่งนิสัยมัน
เพิ่นถามหาอนุสิทธิ์อยู่ว่าซั่น
ฮะ
เพิ่นถามหาอนุสิทธิ์อยู่
เป็นหยัง
เพิ่นจะไปบวช
เพิ่นจะไปบวชนำบ่
ไปบวชใหม่เด้อเพิ่นว่า
<laughs>
เจ้าบ่ต้องหัว
เอ้า
นี่แหม
เอา
เออถ้าดูนี่
จัดอยู่นี่
ว่าเพิ่นฝากมาถามซื่อๆหรอวะ
เอากองบวชไปไว้ไสเอากองบวชไปไว้ศาลาพุ่น
แต่เอาเพิ่นตัวอยู่
เดี๋ยว
เออ
ก็แล้วแต่เฮาเพิ่นว่า
ก็เจริญพระพุทธมนต์ ยามมื้อแลง
อันนี้ยังมือแรงมือสาวโกนหัว
อืม ยามมื้อเช้ายามมื้อเช้าก็เฮาก็เฮ็ดพิธีของเฮาแบบให้มันขอขมาผู้นั้นผู้นี้เถอะ
นี่พูดถึงเดือนอะไรนี่
ให้มันปลงผม
ก็หมายถึงเอา
พูดถึงวันหยัง
วันที่แปด
ว่าที่ถามเพิ่นนะว่า
เช้านะโกนผมตัดผม
อืม
เย็นน่ะ
อันบ่ายบ่ายพุ่นพาเพิ่นสิมาโกนผมให้
หืม
บ่ายสองเพิ่นสิมาโกนผมให้
ผมได้ก็ได้บ่
ว่าตอนเช้าไปเก็บมนต์เอาไปว่าเจ้าก็ว่าอยากให้เพิ่นมา
เจ้าก็อยากว่าให้เพิ่นมาโกนผมให้
เพิ่นก็บอกว่าโกนถึงเก้าโมงมันบ่
เฮาก็ตัดเฮาทำพิธีขอขมาให้มันขอขมานะให้พามาพามันพิธีขอขมาผู้นั้นผู้หลักผู้ใหญ่ขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในพื้นที่
รูปละพานจะมาตอนเช้าตอนแรกสีห้องผ้าใบสีผม
ทั้งเศร้าเศร้ามาให้พามันขอขมา